ฝันสามคืนติดต่อกันนั่นล่ะเออฟัง
ฝันสามคืนติด
แม่น
แต่เนาะสะสมอันนี้เงินขายแค่นเศษได้หลายแล้วบ่
โอ้ได้ร้อยยี่สิบกว่าบาท
<laughs> ทั้งหมดได้ร้อยยี่สิบเก้าบาท
โอ้เต็มรถได้ร้อยยี่สิบเก้าบาทแต่เหลือใจก็อย่างนี้
ฮะ หาเก็บอ้อมมันบ้านอยู่บ่
แม่นได้ร้อยยี่สิบเก้าบาท
เขา ร้อยสามสิบเขาก็ไม่ให้
ไม่ให้
เขาให้แค่ร้อย
ให้ร้อยยี่สิบเก้า
เป๊ะๆเลย โอ้
ไป
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่ได้พอกันโดนเมื่อนี้เป็นโอกาสดี ได้มาพอเจนง
ค่ะ แม่นค่ะ มาเล่นกับพี่เบิร์กซับอ่า ดีใจค่ะ มาเล่นแล้วก็ได้มาพ้อทีมงานหลายๆคน <laughs> ค่ะตื่นเต้น
หลายๆคนหลายๆช่องเนาะครับเนาะ
ว่ามันชินแล้ว
<laughs> บ่จ้ะ <laughs> ก็ยังตื่นเต้นอยู่คือเก่าเด้
เพราะว่าช่วงนั้นส่งส่งเสียนี่เนี่ยกะแม่น บ่เห็นกัน สักพักหนึงเนาะค่ะ
แม่นค่ะหลุดหลุดหลุดหลาย
หลุดหลุดหลายหลุด
ก็เป็น
จ้ะ
ไม่ครับ
เรื่องปกติก็มีข่าวมีรุดเนาะค่ะ
ค่ะ
แต่ก็เลยถาม เจน้องว่าฝันไปก็เลยว่าฝันแล้วแม่นบ่ค่ะ
ค่ะฟัง จ้าฝันแล้วล่ะฝัน อัน ว่าไปเที่ยว ไปเที่ยวน้ำตก ไปเที่ยวน้ำตกกับ แม่กับเอื้อย กับน้องนะจ๊ะ ไปเบิดครอบครัวว่าเถาะไป
ค่ะ
ไปเที่ยวน้ำตกบัดนี้ น้ำตกน่ะงามงามว่าซั้น เข้าไป เพิ่นรถเขาอั่นมีอั่นไกด์นำเที่ยวน่ะจ้ะพาไปเห็นถ้ำ ถ้ำบักใหญ่หนึ่งเข้าไปข้างใน เข้าไปข้างในก็มืดเนาะ เข้าไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยๆ เขาเจ้าพาเข้าไป รถเห็นนั่นพวกอัญมณีแหมจ้ะ เป็นเพชรนิลจินดาจั่งซี้แหมแบบแจ้งสว่างอู้ยงามหลาย จะแม่นอยากเอาออกมาได้
อยู่ในถ้ำ
<laughs> แม่นค่ะ อยู่ในถ้ำงามแหละ แต่ว่าหั้นบ่ได้บ่บ่ทันได้ไปจับไปหยังหั้นนะ ค่ะไปเห็น บัดนี้ เกิดมาก็บ่เคยฝันก็เลยว่าป๊าดโถคือมางามแท้น้อว่าซั้นดอก เพิ่นคือเพิ่นเปิดสมบัติให้เบิ่งบ่รึจั่งใดนั่นนะจ้ะ อั่น ก็รู้เมื่อตื่น
ตื่นเต้
จ้า รู้เมื่อตื่นมา ประมาณตีสี่ตีห้า
หอยก็ไปที่ที่ห้า
ค่ะ
ศูนย์จุดสี่
<laughs> เพราะว่า อั่น คืนนั้นนั่นเป็นมื้อลูกที่ไป อั่น ทัศนศึกษาก็นอนบ่ค่อยอยากหลับปานใดเดะ น้อยน้อยก็ฝันเดะเดี๋ยวนี้นะ <laughs> จ้า เพราะว่าเด็กน้อยมันต้องได้ไปประมาณครูนัดไปหกโมงเนาะจ้ะไปฮอดโรงเรียนก็เลยได้ตื่นหั้นล่ะนั่นล่ะฝันว่าซั้นล่ะค่ะเอาไปเป็นแนวทางเบิ่งเนาะ
ครับ
แล้วจิตีว่าจั่งใดคะจ้ะ
อันบัดนี้มันเป็นมันใกล้มื้อนั้นก่อนก่อนวันเกิดแหมจ้ะก่อนวันเกิดหนูก็เลยอันตัวเลขนี่หนูเอาเป็นวันเกิดหนูแล้วก็
อืม
ค่ะพ.ศ.เกิด
อืม
จ้ะเอาเป็นพ.ศ.
ก็ก็
เกิดวันเกิดแม่นค่ะ
อืม
พศเกิด
ครับ สามสิบเอ็ด
จ้ะ
ปี
คืออายุเนาะค่ะ
ครับผม
สองห้าสามห้า
สองหนึ่งนี่มาจั่งใดค่ะ
สองหนึ่งนี่เป็นวันที่เกิดนะคะ
วันที่เกิด
ค่ะสองสามห้านี่สิเป็นพ.ศ.กับอายุ
สองห้าสามห้า
จ้ะอายุสามสิบเอ็ดปีเนาะ
เป็นพศ ครับ นี้ผู้ใดก็ได้ฮู้แล้วว่าเจ๊นงอายุเท่าใดบัดนี้
หูแล้วมันบ่เลย
หน้าเฒ่ากว่าอายุเด้ <laughs>
เปิดเผยหมดเลยนะครับวันนี้วันนี้
ฝันเห็นอัญมณีเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็เลยตีเป็นอายุกับพศ
จ้ะก็เลยเอาเป็นวันเกิดนี่ล่ะค่ะ
ใส่กัน
ไปเที่ยว
อืม
ค่ะแล้ว
ก็ได้ไปเที่ยว
พอดีมื้อนั้นอันเป็นวันเกิดพี่เบิกทรัพย์เพิ่นก็มาเซอร์ไพรส์วันเกิดพอดี
โอ้
แม่นก็ก็เขียนอันนี้เขียนพ.ศ.เกิดนี่ล่ะไว้ในอั่นสมุดเจ้าของเราแหมว่าสิลงตัวนี้จ้ะว่า
จ้ะ
อืม
สิบอกพี่น้อง เอฟ ซี ตัวนี้ล่ะ
อืมตั้งใจไว้อยู่แล้ว
บัดนี้ แม่นจ้ะบัดนี้พี่โบมามาเซอร์ไพรส์วันเกิดจั่งใดให้ให้เอาตัวนี้คือกันโดยบ่ได้เว้ากันเดะ
อืม
จ้ะก็เลยว่าเออตัวนี้ล่ะซั้นนะซั้นดอกเป็นแนวทางเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
เอาตรงนี้เราเอาสิ
ได้หลายบ่ค่ะอัญมณีนะ
บ่ได้จับออกมาเด้อจ้ะ
โอ้บ่ได้เอาออกมา
จ้าไปเห็นซื่อๆคันจับออกมาย้านบ่ได้คืนมาแหม
มีมีสีใดนะคะ มีมีสีใดนะคะ
เป็นพวกอันเป็นสีทองเป็นสีแดงสีน้ำเงินไปจั่งซั้นแหมจ้ะเพชรนิลจินดาโอ้งามหลาย
โอ้สวยงาม
ลงไปผู้เดียวบ่ค่ะ
สีขาว บ่ค่ะไปเบิดเลยไปเบิดซุคน
แต่ก็บ่มีไผเอา
อืม
บ
มาจากคน่
จ้า
อืม
บ่มีไผเอาเบิด
แต่ว่าได้เห็นก็เป็นบุญตาแล้วเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะก็เลยเอานี่ล่ะ
ครับ
ก็ถือว่าฝันดีเนาะ
จ้า
อ่าเกก็เลยจับเป็นเอาเป็นอายุกับพศเกิดเนาะค่ะ
แม่นจ้ะ
อืม
เปิดเผยหมดเลยนะครับวันนี้
เปิดไว้ว่า
ค่ะเปิดเผยหมดเลยบ่มีหมกเม็ดเลยนี่
อายุเท่าไหร่
ค่ะ
<laughs>
เกมักตัวใดค่ะ
มักสองสามห้าเด้อจ้ะ
สองสามห้า
แม่นค่ะ
ค่ะสองสามห้า
เป็นแนวทางเนาะค่ะคันมีเข้ามีหลุดเนาะ <laughs> ค่ะคันบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ
เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ คันบ่มักบ่ชอบก็ผ่านเนาะ เพราะว่าเว้าสู่กันฟังเพื่อมีโชค
ค่ะ
เดี๋ยว เอฟ ซี เวลาเขาถือถือมาออกมาดีใจมาเอ้าคือบ่เว้าสู่ฟังคือบ่เห็นผัดสิว่าเนาะ
<laughs> จ้ะ เอาพิจารณาเบิ่งนะคะมักก็จั่งเลือกเอาก็ได้
ค่ะ อ่ะ ขอบคุณเจ๊นงนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณทีมงานคือกันเลย
ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจ๊นุช
สวัสดีค่ะ
โอ้ เป็นยังไงเนาะสะสมอะไรเงินขายกันเศษได้หลายแล้วป่ะ
โอ้ ได้ร้อยยี่สิบกว่าบาท
<laughs> ทั้งหมดได้ร้อยยี่สิบเก้าบาท
โอ้ เต็มรถได้ร้อยยี่สิบเก้าบาทแต่เหลือใจก็อย่างเนี่ย
ฮะ หาเก็บอ้อมมันบ้านอยู่บ่
แม่น ได้ร้อยยี่สิบเก้าบาท
เขา ร้อยสามสิบเขาก็ไม่ให้เขาให้แค่ร้อย
ไม่ให้ ให้ร้อยยี่สิบเก้า
เป๊ะๆเลยโอ้
ไป ไม่ให้เยอะ
หรือว่า เขาที่ให้โชคเจ้าตัวนี้
เอากันยังว่าอยู่นี่
ฝันไปบัดนี้เจ๊ฝันไป
ฝัน ฝันสามคืนติดต่อกันนั่นล่ะเออฟัง
ฝันสามขึ้นติด
แม่น
ปาด
คืนแรกเนาะฝันว่า อันพี่เขยกับพี่สาวนั่นแหละ ตีกันไหม ใส่ตีกันกำปั้นใส่กันไหมมือแรกเลย
ค่ะ
อืม แล้วก็ ตั้งไหนล่ะ หามันได้ก็ว่าฟังเนาะเพิ่นตีกันเนาะ บัดนี้คืนที่สองก็ฝันว่าอั่น เจ๊น้องนี่เพิ่น ไปกับแฟนเพิ่นน่ะนะ ไปกับแฟนเพิ่นไปเจอเพิ่นแบบในห้องเนาะ ไปเจอเพิ่นนอนนำกันกับผัวเพิ่นอยู่แหมนอนคู่กันอยู่แหม คืนที่สองแหม
ค่ะ
นี่คืนที่สามก็เจอ เจอเบิกทรัพย์ กับโอปอ ย้อนนอนอยู่นำกันในห้องคือกัน
อ๋อแต่ก็ไปฝันเห็นแต่เข้าเจ้า
เพราะโอ้ เออฝันเห็นเขาเจ้าเป็นคู่คู่อยู่แหม คือเป็นจั่งซั้น
โอ้ย
สามคืนแหม
จะมาเป็นครูบ่
เอาก็ยังว่า ก็เลยว่า แต่ว่าก็มักก็ละว่าเลขก็ได้มักอยู่ดอก
มีเลขมากในใจบ่หรือว่าเป็นเลขอีหยังเลขมาจังใด
ก็มัก แม่น เลขนี่เลขมักก็แหละก็มักซื่อนี่แหละเลขสี่เก้าเก้าสี่เลขมักตัวเดียวนี่ล่ะ
มันเป็นเลขขึ้นมาที่แรกตอนที่พ่อเจมไปยันเก็บขวดเนาะ
อันนั้น แม่นสี่เก้าเก้าสี่ตัวเดียว
อันนั้นเป็นเลขขึ้นมาก
เลขมัก แม่นอันนี้เลขฝันดอกนี่ เลขฝันก็เลยมักหาสี่สี่หานี่ล่ะ
มักเลยหาสี่สี่หา
แม่น
ฝันนะบ่บัดนี้
ฝันสามมื้อติดก็เลย มักเลยหาสี่สี่หา
เอาคือมักหาสี่สี่หา
เพราะว่าผู้หญิงก็เป็นสี่เนาะนอนนำกันเนาะ
ค่ะ
ผู้ชายก็เป็นหารบ่ ก็เลยตีเอาหาสี่สี่หาไปเลยนะง่ายๆนะบ่ต้องอันนั้นนะ
อ๋อ เพราะว่าขึ้นแรกเจฝันว่าอย่างไรก่อน
พี่พี่เคยกับพี่สาวตีกันตีกันอยู่จั่งซี้แหม
อ
ก็เลืยเอ้าก็ตีกันว่านั่นก็เป็นหยังก็ตีกันว่านั่น
ม
ผู้ผัวผู้อ้ายผู้อ้ายว่ากูหมั่นไส้มันเฉยกูตีมันเฉยมันว่า
อืม
ตีกับเอื้อยแหมก็เลย
ค่ะ
เออเสด็จขึ้นมาอุ้ยตายเลขสิบ่เป็นตัวนี้บ่เนาะก็เลยตีเอาเลยหาสี่เลย
บัดขึ้นที่สองมายังมาฝันเห็นนั่นน้องน้อง
มาฝันเห็นเจน้องอีกน้องอีก
น้องกับนิ้ว
<laughs> แม่น
นอนคู่นอนเฮี้ยงกัน
นอนเฮียงกันอีกกันวะโอ้ยใจแม่นอนหรอกกูฝันเป็นกูกูคือคิดหลายบ่
คืนที่สามมาฝันเห็นนั่น
ไม่ไม่ฝันเห็นโอปอกับเบิกทรัพย์
โอปอกับเบิกทรัพย์นอนคู่กันอีก
แม่น ก็เลยว่าโอ้มันสิบ่มา
มันแม่นเจ้าอยากมีคู่บ่เจ๊
โอ้บ่ได้คิดนะ
<laughs>
<laughs> มันฝันไปเองแหม <laughs> ความฝันแม่นก็เลยมักเลขตัวนี้เลยก็มักคือกันอยู่
อ๋ออันนี้คือความฝันเนาะ ก็เลยคันฝันเห็นผู้ชายกับผู้หญิงเจ๊ก็เลยตีง่ายๆไปเลย
ง่ายๆห้าสี่สี่ห้า
ผู้หญิง
หกสี่สี่หกไปสิละแล้วแต่ห้าหกไปสิละ แต่ว่าแน่ๆก็ห้าละห้าสี่น่ะละ มักคิดมักเลยแหละอยู่ ก็สิไปซื้อไว้ดอกว่าลอตเตอรี่ล่ะ
หยิบลอตเตอรี่ไว้มีทุนแล้วร้อยยี่สิบเก้าบาทได้ใบหนึ่ง
แม่น ร้อยยี่สิบเก้าบาทได้อยู่ใบหนึ่งอยู่
ต่อไปได้กลับ
ใบหนึ่งก็ยังดี
เนาะเจ๊
<laughs> จ้ะ
เพื่อมันได้สูกเนาะ
แม่นเป็นเพิ่นเผื่อเพิ่นมาให้โชคเฮา
ค่ะเพื่อเพิ่นให้ส่งท้ายปีเก่า
แม่น
ให้รวยรับปีใหม่
ให้รวยละปีใหม่ เลขก็หนึ่งสองเก้าน่ะก็เก็บขวดขายก็ได้ร้อยยี่สิบเก้าบาท
อืม
เออ
ก็เลยเอามาเป็นเลขอัน
บ่ได้หลาย เป็นเลขไปเลย
มงคลเลยบ่
มงคลเลขมงคลไปเลย
ได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรง
ร้อยยี่สิบเก้า แม่นร้อยยี่สิบเก้าบาทโคโล
ใส่มาเบิ่งดูโอ้อีหลี
นี่เด้
เลขมงคลน้ำพักน้ำแรงเจนุช หนึ่งสองเก้า
นี่ล่ะ
โอ้หากินง่ายเนาะเจ้า <laughs>
<laughs>
ว่าต้องไปคิดหลายมันปวดหัวเนาะ
บ่บ่บ่คิดหลาย
ขนาดเพิ่นมาบอกเป็นตัวก็ค่ะยังบ่ถือกมันว่าเจ๊
แม่นบ่มอง เว้าออกมาเสยหนึ่งสองเก้าหมดแล้วได้ยี่สิบร้อยสิบร้อยยี่สิบเก้าบาทอ้าวก็ได้ร้อยสามสิบก็บ่ให้
อันนี้ ก็บ่แน่เด้นี่ล่ะที่เฮาคาดบ่ถึงมันอาจจะเป็นโชคให้เฮาก็ได้
เออ แม่นเห็นเขาเจ้าขวดเจ้าของไปเหลือใจเหลือใจเบิ่งแล้วเบิ่งอีกอยู่เต็มรถแหมได้ร้อยยี่สิบเก้าบาทแหม รถกระบะแหม มันก็เหลือใจรถ
เอา สี่เก้านี่สี่เก้าเก้าสี่นี่เจ๊มักตะตองวัดตั้งแต่เมื่อพ่อ
จ้าตั้งแต่ตั้งแต่เก็บขวดพุ่นละ
ค่ะ
มักเลยมักมา
สี่หกนี่ก็กำหัวเก้า
แม่น
เจ็ดแปดเดี๋ยวมาจังไดเจ๊
โอ้เจ็ดแปดนี่ก็ มักคือกันมันก็มาลอยหลังคือกัน
อ๋อเป็น ส่วนมากก็จะเป็นเลขมาก
มีส่วนมากมีลอตเตอรี่มักเลขชอบเจ้าของ
หนึ่งหาสี่
นี่อันนี้หนึ่งหาซี่นี่ตัวมักแล้วเนี่ย
แต่เจ๊มักค่ะก็คือหาสี่พอฝันฝันสามคืนติดแต่ว่าหนึ่งเนี่ยมาจังใดบัดนี้
แม่นมัก อันนี้อันนี้เป็นอันนี้มักในซื้อเขียนมักไปซื้อไม่ต้องเลขมักนะพวกมัก
ค่ะ อ๋อ เอาจับใส่ให้
รับใส่ให้เอา
แต่ว่านั่นอีดีก็คือหาสี่สี่ห้า
แม่น
ก็เป็นแนวทางจากเจนุชเนาะค่ะ
จ้า
ก็บ่แน่นะคะ อาจจะเป็นตัวเลขให้โชคส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เอาขอบคุณเจนุชหลายๆเด้อจ้าเจขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
สุขๆมันๆน้ำกันเนาะ
ว่าจังซั่นล่ะ